정신전환 출동!
뒤를 부탁한다. 부탁한다. 지옥의 어둠이 네 놈을 삼킨다. 지옥의 어둠이 네 놈을 삼킨다.
재촉하지 마!
어둠의 날개여!
사라져라!
커져라!
지옥에나 떨어져! 지옥의 어둠이 네 놈을 삼킨다.
산산조각 내주마! 예? 간다! 오라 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 오라!
어둠의 날개여!
야!
지옥의 어둠이 네 놈을 삼킨다.
사라져라!
지옥에나 떨어져!
마검의 힘을 보여주마! 꿰뚫어라!
어둠의 날개여!
아그니의 불꽃이
지옥의 어둠이 네 놈을 삼킨다.
야!
지옥에나 떨어져!
사라져라!
지옥의 어둠이 네 놈을 삼킨다. 어둠의 날개여.
ซิกก็เล่นลุ้นคีเนาะ ก็ประมาณแปดสิบเก้านะ จุดอ่อนยี่สิบแล้วก็คีแดมก็เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้เนาะ คีให้อยู่ช่วงประมาณแปดสิบถึงแปดสิบประมาณแปดสิบห้า แปดสิบเก้านะ แต่อินก็คีร้อยจุดอ่อนร้อยเนาะ ประมาณนี้นะ ราเชลก็จุดอ่อนประมาณหกสิบแล้วก็บอกแหวนจุดอ่อนด้วยนะคีก็ให้ใกล้ร้อยที่สุดเนาะ ร้อยได้ก็จะดีนะเพราะมันเป็นตัวเคลียร์ wave นะ บิกิตก็จุดอ่อนเจ็ดสิบเนาะ แล้วก็ ลด damage ใส่เซตอะไรก็ได้นะที่มีของอะ แล้วก็ ลีโอเนาะก็คีร้อยแล้วก็ จุดอ่อนประมาณหกสิบเนาะเน้นตีเข้า คิดนะ damage ทุกอย่างลงที่คิดนะ ก็ประมาณนั้น เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ